ใช้ Canva Create งานให้ออกมาในรูปแบบนี้ทำยังไงไปดูกันค่ะ เริ่มแรกเราหารูปภาพนะคะ ที่เราต้องการใช้รูปภาพของเราแล้วก็จัดมุมมองที่เราต้องการนะคะ ให้เรียบร้อย อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกใช้โปรแกรม AI สามารถกดที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือก Edit ตรงนี้นะคะ จะเป็นรูป บอลลูนแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Magic นะคะ ชื่อว่า Magic Clap นะคะ เป็น AI นะคะ เราก็แตะในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะเนี่ยพิมพ์จะแตะโทรศัพท์แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วก็แยกส่วนตรงนี้จากตัว background นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวนี้นะคะ ไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเห็น background จะมีความเข้มนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้เห็นไหมคะ ก็ออกจากตัว background แล้ว ตอนนี้เราก็จะมี background นะคะ แล้วก็ตัวรูปภาพเขียนตัวข้อความนะคะ ข้อความที่เราต้องการที่จะเขียนก็กรอกข้อมูลลงไปนะคะ เทคข้อความลงไป แต่งตัวอักษร แต่งตัวหนังสือ ใส่สีตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเลือกนะคะ ด้านล่างสุดนะ แตะตรงข้อความนะคะ แล้วก็เลือกตรงเอฟเฟกนะคะ แล้วก็เลือกตรง curve แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ ทำข้อความของเราให้เป็นรูปวงกลมนะคะ จะเลือกทำตาม คอนเซปต์ของตัวเองได้เลยเนาะ แต่ว่านี่พิมพ์จะเลือกทำเป็นคอนเซปต์ของพิมพ์นะ พิมพ์จะใช้ชื่อเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ด้วยกัน 3 ครั้ง แล้วก็ ซ้ำ 3 ครั้งนะคะ แล้วก็จะปรับเขาเป็นวงกลม แล้วก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะคะ เพื่อให้มันโดดเด่นนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาที่ Animate ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ข้อความเนี่ยหมุนเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะให้ตัวอักษรนี้นะคะ หมุนเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ นี่เนาะ อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวนะ จะเขียนว่า add motion effect นะคะ ตรงนี้นะคะ add motion ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น speed นะคะ เราจะให้เขาหมุนช้าลงหรือหมุนเร็วขึ้น ตรงนี้เราก็สามารถปรับ speed ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราได้ speed ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราจะมาจัด position นะคะ หรือตำแหน่งของข้อความนั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเห็น ตัว layer เนี่ยจะเห็นตัวไฟล์ภาพของเราชัดเจน ตรงนี้เหมาะสำหรับใครที่แบบมีภาพที่มันซ้ำกันหลายๆภาพ แล้วอยากรู้ว่า layer ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราปรับให้ไปอยู่ layer ด้านหลังของตัว โทรศัพท์นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ แต่พิมพ์อยากให้มีความ texture นิดนึงนะคะ ก็คืออยากให้ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านบน ส่วนหนึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ พิมพ์ก็จะ copy รูปภาพนะคะ duplicate หรือว่า copy นะคะ 2 รูปนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเราจะมี 2 รูปแล้วตอนนี้แล้วก็ ปรับขนาดให้เท่ากัน แล้วเราก็จะเลื่อนนะคะ รูปภาพ รูปหนึ่งนะคะ ตัดครึ่งนะ ให้ได้ในตำแหน่งที่เราต้องการอันนี้ซูมให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้จะมีด้วยกัน 2 รูปนะ แล้วก็จะตัดตรงข้อความพอดีเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี ข้อความขึ้นนะคะ ด้านบน แล้วก็ข้อความจะลงด้านล่างเห็นไหมอันนี้ก็คือ Copy มา 2 รูปนะคะ แล้วก็ตัดเขานะคะ ในส่วนที่เราต้องการค่ะ โอเค แล้วก็จะออกมานะแบบสุดท้ายนะคะ วิดีโอของเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับใครเนี่ยสนใจคลิปวิดีโอแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ กด Subscribe ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะมีมาสอนอีก